เมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาคุณวิวัฒน์ชัยรัตนรัตน์นะคะอุปนายกสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยนำทีมคณะกรรมการสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยร่วมกับคุณธีรพงษ์ชมานนท์นะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทเมเจอร์โบว์กรุ๊ปจำกัดคุณธนาธรสุวิชานะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเมเจอร์โบว์กรุ๊ปจำกัดพร้อมด้วยคุณอรรณพอารมณ์สลานนท์นะคะแล้วก็คุณกันตพรสิงหบุปผานะคะตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยชุดเอเชียนอินดอร์เกมและซีเกมร่วมกันส่งมอบกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะคะด้วยการมอบอาหารกล่องจากบูโอลิทึมแอนด์โบจำนวน 200 กล่องนะคะเพื่อเติมพลังให้กับบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งทำหน้าที่เสียสละอย่างหนักนะคะในช่วงของสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงทิพวรรณ หันษาคุณาชัยนะคะรองผู้อำนวยการการคลังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นผู้แทนรับมอบที่อาคารหม่อมราชวงศ์สุพรรณอาคารผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตนะคะทั้งนี้ทางคุณวิวัฒน์ชัยรัตนรัตน์นะคะอุปนายกสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยยังได้ทำการเปิดเผยนะคะถึงแผนการจัดการแข่งขันกีฬาโบว์ลิ่งในประเภทต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยจะเริ่มต้นกันที่การแข่งขันไทยแลนด์ทัวร์นะคะเป็นสนามแรกให้ได้ทราบกันอีกด้วยล่ะค่ะ
ในวันนี้นะครับทางสมาคมกีฬาโบว์ลิ่งแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับทางเมเจอร์นะครับก็ได้ร่วมกันสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่นี่นะครับเพราะว่า เราก็เข้าใจในหัวอกของผู้ปฏิบัติงานนะครับว่าต้องการกำลังใจจากทุกภาคส่วนนะครับก็มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มบางส่วนนะครับแล้วก็เมื่อก่อนทางเมเจอร์เองก็ได้มามอบให้บ้างแล้วนะพวกอาหารขนมนะครับแต่วันนี้เราร่วมกับทางสมาคมก็มาด้วยกันครับก็เห็นว่าที่นี่ก็น่าจะเป็นศูนย์รวมจุดหนึ่งนะครับของประเทศที่เป็นให้บริการทางด้านการฉีดวัคซีนหรือการรักษาพยาบาลแก่ผู้ที่ประสบ โรคภัยไข้เจ็บจากโควิด -19 นะครับครับเมื่อกี้ก็ได้คุยกับทางเมเจอร์แล้วว่าก็นอกจากทางโรงพยาบาลแล้วเราอาจจะเป็นช่วยเหลือด้านอื่นๆเช่นอย่างผู้ประสบภัยนะครับซึ่งช่วงนี้ก็ทุกภาคส่วนของประเทศเราก็ประสบอุทกภัยนะครับก็คิดว่าจะมีกิจกรรมในส่วนนั้นด้วยครับก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่า คิดว่าเดือนพฤศจิกายนนะครับ อาจจะมีจัดการแข่งขันขึ้นได้เพราะว่าเราได้ทำเรื่องไว้ที่กกท.แล้วนะครับว่าเดือนพฤศจิกายนนี้จะขอจัดการแข่งขันตามมาตรการควบคุมนะครับมีการแข่งขัน Thailand Tour นะครับก็คือเชิญนักโบว์ลิ่งทั่วประเทศนะครับมาร่วมแข่งขัน รวมทั้งเราให้โอกาสทางผู้ที่พิการ ผู้ที่เขาเรียกอะไรนะ พิการทางหูหรือแขน มาร่วมแข่งขันได้นะครับจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เราเชิญเขาเข้ามาร่วมแข่งขันนะครับและก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเราจะเปิดสอน ผู้ฝึกสอนนะครับเป็นสอนโค้ชนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้เช่นกันนะครับก็คิดว่ากิจกรรมต่างๆน่าจะเกิดขึ้นได้ครับ